จังหวัดอุบลราชธานีซ้อมแผนเตรียมพร้อมอพยพประชาชนจากสถานการณ์อุทกภัย ที่ห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานี นายวิรุธวิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในการฝึกซ้อมแผนเตรียมความพร้อมสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ตามแผนปฏิบัติการฉุกเฉินแก้ไขปัญหาอุทกภัยและดินถล่มจังหวัดอุบลราชธานี ปี 2563 ซึ่งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดอุบลราชธานีกำหนดจัดฝึกซ้อมแผนเสมือนจริงในวันที่ 3 สิงหาคม 2563 โดยจะแบ่งการฝึกซ้อมเป็น 2 ส่วน คือการฝึกซ้อมบัญชาการเหตุการณ์ ณ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานี และการฝึกซ้อมการอพยพประชาชนในพื้นที่เกิดเหตุอุทกภัย ในพื้นที่เขตเทศบาลนครอุบลราชธานี และเทศบาลเมืองวารินชำราบ
เราจะเตรียมความพร้อม
การฝึกซ้อมแผนดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อซักซ้อมความเข้าใจ
ในเวลา 9 นาฬิกา ขออนุญาต
ของหน่วยงานต่างๆรวมถึงประชาชนผู้ประสบภัย
ถามไปก่อนนะครับเรื่องของการความพร้อมนะครับ เดี๋ยวการจัดผังลำดับ
ในการแจ้งเตือนและการช่วยเหลือตนเองในระหว่างเกิดภัย โดยกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมและเป็นแนวทางในการบูรณาการ
3 ความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการฝึกซ้อม
ปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือประชาชน
นะครับในการแจ้งเตือนนะครับการ
ทั้งในระยะก่อนเกิดภัย ขณะเกิดภัยและเมื่อภัยพิบัติผ่านพ้น
อพยพและก็การฝึกณศูนย์บัญชาการแห่งนี้นะครับ นี่คือศูนย์บัญชาการจังหวัด
มันจะล้น ตัว